สวัสดีค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่มีการเอาความรู้เกี่ยวกับการคำนวณแบบอัตราก้าวหน้าหรือขั้นบันไดมาใช้ประกอบการคำนวณนั่นก็คือเรื่องของการคำนวณค่าน้ำประปา ซึ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บค่าน้ำประปา ก็จะมีการประปานครหลวง ก็จะดูแลพื้นที่ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และการประปาส่วนภูมิภาคก็จะดูแลพื้นที่ที่อยู่ในต่างจังหวัด โดยประเภทผู้ใช้น้ำประปาก็จะแบ่งเป็นแปดประเภทเช่นเดียวกัน ซึ่งในที่นี้เราจะสนใจเฉพาะประเภทที่หนึ่งก็คือบ้านที่อยู่อาศัย โดยวิธีการคำนวณค่าน้ำประปาจากการประปาส่วนภูมิภาคประเภทบ้านที่อยู่อาศัยนั้นก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนการคำนวณค่าไฟฟ้า ทั้งนี้การคำนวณค่าน้ำประปาที่เราต้องจ่ายทั้งหมดก็จะมาจากก้อนที่หนึ่งนั่นก็คือการคำนวณค่าน้ำประปาที่คำนวณจากตาราง ซึ่งในขั้นนี้เราก็จะต้องใช้การคำนวณแบบขั้นบันไดมาช่วยในการคำนวณ บวกกับก้อนที่สองก็คือค่าบริการซึ่งเป็นไปตามขนาดมาตรวัดที่เราใช้ บวกกับก้อนที่สามก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากค่าน้ำประปาที่คำนวณบวกกับค่าบริการ หรือหากมีส่วนลดก็จะต้องบวกเข้าไปก่อนแล้วถึงค่อยคิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าบริการที่คิดตามราคาขนาดของมาตรวัดนั้น มาตรวัดก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ โดยที่ถ้ามาตรวัดของใครมีขนาดครึ่งนิ้วก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ถ้าหนึ่งนิ้วอยู่ที่ ห้าสิบ บาท และถ้ามีขนาดอื่นๆก็ตามข้อมูลที่ให้ไว้ หรือค่าบริการอาจจะขึ้นอยู่กับในใบเสร็จที่กำหนดมาให้แล้ว ก็นำไปใช้ได้ในการคำนวณ ในส่วนของตารางอัตราค่าน้ำประปา ซึ่งอ้างอิงจากการประปาส่วนภูมิภาคนั้น เขาก็จะระบุให้เราว่าสำหรับหน่วยของการใช้น้ำประปาในขั้นที่หนึ่ง สิบ หน่วยแรก ก็คือหน่วยที่ศูนย์ถึงสิบ ก็จะหน่วยละ สิบจุดสอง บาท สิบ หน่วยถัดมาก็คือหน่วยที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก็จะคิดหน่วยละ สิบหกจุดห้า บาท และ สิบ หน่วยถัดไป ซึ่งเป็นหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ก็จะคิดหน่วยที่หน่วยละ สิบเก้าจุดศูนย์สาม บาท และถ้าใช้น้ำเกิน สามสิบ หน่วย ก็จะคิดหน่วยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง บาท ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้ามีการใช้น้ำประปามาก ราคาต่อหน่วยของน้ำประปาก็จะเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้มีการประหยัดในการใช้น้ำ จะเห็นว่าในส่วนของตารางอัตราค่าน้ำประปาเนี่ยเขาจะบอกช่วงความกว้างมาให้เราแล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคำนวณช่วงความกว้าง แต่ให้สังเกตหน่วยของการนำมาคิดค่าน้ำประปาก็คือจะต้องอยู่ในรูปของหน่วยลูกบาศก์เมตร ลองมาคำนวณค่าน้ำประปาที่ใช้กันบ้างจะเห็นว่าจากสูตรเนี่ยมันก็จะไม่ยุ่งยากเท่ากับการคำนวณค่าไฟฟ้า เพราะฉะนั้นในตัวอย่างที่หนึ่ง ให้คำนวณค่าน้ำประปาที่ต้องจ่ายจากการใช้น้ำประปาของบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีมิเตอร์ของเลขครั้งก่อนก็คือ หนึ่งแปดห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง มิเตอร์อ่านครั้งหลังอยู่ที่ สองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหน่วยน้ำที่ใช้ไปในหน่วยของลิตรออกมาได้ก็คือเอามิเตอร์ครั้งหลังลบมิเตอร์ครั้งก่อน ซึ่งก็จะออกมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ลิตร ทีนี้เนื่องจากในตารางอัตราค่าน้ำ เราจะต้องแปลงหน่วยลิตรให้กลายเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะในตาตารางอัตราค่าน้ำจะต้องใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร วิธีการแปลงจากลิตรเป็นลูกบาศก์เมตร นั่นก็คือเรารู้ว่า หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร มันจะเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร เพราะฉะนั้นเมื่อเรามี สองหมื่นสี่พัน ลิตร เราสามารถแปลงเป็นลูกบาศก์เมตร นั่นก็คือเอาไปหารด้วย หนึ่งพัน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือจำนวนหน่วยน้ำที่ใช้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ลิตร จากนั้นเวลาคำนวณค่าน้ำจากตารางอัตราค่าน้ำประปา เราก็จะเห็นว่า ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรนี้ก็จะตกอยู่ในขั้นที่ ขั้นที่ สาม ของตาราง เพราะฉะนั้นการคำนวณค่าน้ำนี้ก็จะต้องคำนวณทั้งหมด สาม ขั้นด้วยกัน โดยเริ่มต้นจากขั้นที่หนึ่ง น้ำที่ใช้ สิบ หน่วยแรกก็จะคูณ สิบจุดสอง เพราะนั้นก็จะผลลัพธ์ออกมาก็คือ หนึ่งร้อยสอง จากนั้นก็จะเหลือน้ำที่ต้องไปคำนวณต่อก็คือ ยี่สิบสี่ ลบ สิบ ก็เท่ากับ สิบสี่ แต่ สิบสี่ นี้เอาไปใส่ในขั้นที่สอง ได้เพียง สิบ ลูกบาศก์เมตร เพราะนั้น สิบ ลูกบาศก์เมตรในขั้นที่สองก็จะคูณหน่วยละ สิบหกจุดห้า ก็จะออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า และยังคงต้องนำหน่วยน้ำที่เหลือไปคำนวณในขั้นที่สาม ขั้นสุดท้ายก็คือ สิบสี่ ลบออกเสีย สิบ ก็เหลืออีก สี่ หน่วยที่จะไปคำนวณในขั้นที่สาม เพราะนั้นน้ำอีก สิบสี่ หน่วยสุดท้ายก็คูณด้วยหน่วยละ สิบเก้าจุดศูนย์สาม ผลลัพธ์ออกมาก็คือ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสอง เทคนิคในการคำนวณค่าไฟหรือค่าน้ำประปา เราจำเป็นต้องมีตารางอัตราค่าน้ำหรือค่าไฟฟ้าอยู่ข้างกายเสมอนะคะ เมื่อคำนวณครบ สาม ขั้นตอนแล้ว ค่าน้ำที่เราคำนวณจากตารางก็เอามารวมกัน สาม ขั้นนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งสอง เพราะนั้นสามารถเขียนตอบในตารางได้เลย เพราะมีทศนิยมอยู่แค่ สอง ตำแหน่งเท่านั้น และค่าบริการรายเดือนก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดตารางหรือไปดูข้อมูล เพราะเขากำหนดมาให้แล้ว เราก็ใช้ค่าที่เขากำหนดมา จากนั้นก้อนสุดท้ายที่คำนวณคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้มาจาก เจ็ดส่วนร้อย คูณกับค่าน้ำที่ได้จากตารางก็คือ สามร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งสอง บวกกับค่าบริการก็คือ สามสิบ เราก็คำนวณตัวเลขในวงเล็บให้เรียบร้อย ก็เป็น สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสาม แล้วค่อยเอาไปคูณ เจ็ด หารด้วยร้อย ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งแปดสี่ แต่เวลาตอบ ตอบแค่ทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะตอบ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วค่าน้ำประปาที่ต้องจ่ายทั้งหมด ก็ให้นำสามก้อนนี้มารวมกัน หรือจะเอาค่านี้มาแล้วก็มาบวกกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ผลลัพธ์ที่เท่ากันออกมาก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสาม สำหรับค่าประปาที่ต้องจ่ายในกรณีนี้ จะเห็นว่าการคำนวณค่าน้ำประปาจะไม่ยุ่งยากเหมือนค่าไฟฟ้า เพราะฉะนั้นตัวอย่างในข้อที่สองนี้ทุกคนก็สามารถที่จะพอสคลิปวิดีโอนี้และลองทำด้วยตนเอง หลังจากนั้นจึงค่อยมาตรวจสอบความถูกต้องจากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ให้หาค่าน้ำประปาที่ต้องจ่ายจากข้อมูลการใช้น้ำของบ้านหลังนี้ที่มีเลขอ่านครั้งก่อนอยู่ที่ สามศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้า เลขอ่านครั้งหลังอยู่ที่ สามสี่สองเจ็ดสามเจ็ดเก้าเก้า เพราะนั้นจำนวนน้ำที่ใช้ไปในหน่วยของลิตรก็จะอยู่ที่เลขครั้งหลังตั้งลบกับเลขครั้งก่อนออกมาที่ สามหมื่ นสามพัน ลิตร ซึ่งการคำนวณค่าน้ำที่ใช้จากตารางจะต้องใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรเสมอ เพราะฉะนั้นจากอันนี้เราก็สามารถแปลงเป็นลูกบาศก์เมตรได้ด้วยการหารด้วย หนึ่งพัน เพราะนั้นก็จะออกมาอยู่ที่ สามสิบสาม ลูกบาศก์เมตร นั้นเมื่อนำไป ปริมาณน้ำที่ใช้ไปเทียบในตาราง ก็จะพบว่ามันจะตกอยู่ในขั้นที่สี่ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราต้องคำนวณ สี่ ขั้นตอน เริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่ง น้ำ สิบ หน่วยแรก หน่วยละ สิบจุดสอง นั้นก็คิดเป็นเงินได้ หนึ่งร้อยสอง นั้นเหลือ น้ำที่ต้องนำมาคิดอีกก็คือ สามสิบสาม ลบ สิบ เท่ากับ ยี่สิบสาม แต่ในขั้นที่สอง สามารถนำน้ำมาใช้ในการคำนวณได้แค่ สิบ นั้น สิบ นี้ก็จะคูณหน่วยละ สิบหกจุดห้า ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และก็จะมีน้ำเหลือที่ต้องนำมาคิดอีกก็คือ ยี่สิบสาม ลบ สิบ เหลือ สิบสาม ซึ่งจะเอามาใส่ ในขั้นที่สามได้แค่อีก สิบ คูณกับ หน่วยน้ำหน่วยละ สิบเก้าจุดศูนย์สาม เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสาม และขั้นสุดท้ายเราก็จะเหลือน้ำที่ต้องนำมาคิดก็คือ สิบสาม ลบ สิบ ก็เหลือ สาม หน่วย นั้น สาม หน่วยมาใส่ในขั้นที่สี่ น้ำ สี่ หน่วยสุดท้ายอยู่ที่หน่วยละ สาม หน่วยสุดท้ายไม่ใช่สี่นะคะ สาม หน่วยสุดท้ายอยู่ที่หน่วยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ก็ออกมาเป็น หกสิบสามจุดหก เพราะนั้นค่าน้ำจากตาราง ที่คำนวณแบบขั้นบันไดก็จะทั้งหมดรวมกันอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบจุดเก้าศูนย์ นั้นคำตอบ ค่าน้ำที่ใช้คำนวณจากตารางก็อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบจุดเก้าศูนย์ ในส่วนของค่าบริการเขาให้มาแล้ว เราก็ใช้ตัวเลขที่ให้มา จากนั้นมาคิดภาษีมูลค่า เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ ห้าร้อยยี่สิบจุดเก้าศูนย์ บวกกับ สามสิบ เราก็บวกตัวเลขในวงเล็บก็จะได้ ห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าศูนย์ มาคิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย เจ็ด หารด้วยร้อย ก็จะออกมาอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าหกสาม ตอบเพียงสองตำแหน่งก็จะ ได้เป็น สามสิบแปดจุดห้าหก เพราะนั้นค่าน้ำประปาที่ต้องจ่ายทั้งหมด ก็เอาสามตัวเลขนี้รวมกัน หรือ สองตัวเลขแรกเรารวมมาแล้ว เราก็มาบวกเพิ่มอีกเป็น ก็จะกลายเป็น ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่หก จะเห็นว่าการคำนวณค่าน้ำประปาไม่ยุ่งยาก แต่ที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าถ้าหน่วยน้ำที่ใช้เป็นลิตร เวลาเราจะไปใช้ในตาราง เราต้องแปลงมันให้เป็นลูกบาศก์เมตรซะก่อน นะคะ สำหรับตัวอย่างถัดไปเป็นการคำนวณค่าน้ำประปาจากใบเสร็จค่าน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งให้ข้อมูล ของการใช้น้ำสำหรับบ้านหลังหนึ่ง โดยมีอ่านตัวเลข ในมาตรวัดน้ำ ซึ่งเป็นเลขครั้งก่อนก็คืออยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ด และเลขครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่ง เพราะฉะนั้นจำนวนหน่วยน้ำที่ใช้ไป สำหรับในการคำนวณครั้งนี้ก็คือต้องเอาเลขครั้งหลังลบเลขครั้งก่อน ซึ่งเลขครั้งหลังในที่นี้ก็คือครั้งปัจจุบันที่เป็นครั้งนี้นั่นเอง เพราะนั้นมันก็จะได้มาจาก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ด ก็จะออกมาอยู่ที่ สี่ แต่สังเกตให้ดีในใบเสร็จค่าน้ำ สี่ ตัวนี้ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายถึง สี่ ลิตร เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ หนึ่ง เดือนคนเราจะใช้น้ำแค่ สี่ ลิตร ถ้ามองภาพไม่ออกก็ให้นึกว่า สี่ ลิตร ก็คือขวดน้ำขวดใหญ่ สี่ ขวด ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับ ในใบเสร็จค่าน้ำประปา มาตรน้ำที่เขาวัดออกมาได้นั้น มันจะบอกหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรมาให้เรา ดังนั้นในคำถามข้อถัดไป ว่าหน่วย เอ้ย ในคำถามข้อนี้หน่วยน้ำที่ใช้เขาเลยถามเป็นลิตร เพราะนั้น สี่ ในที่นี้ก็คือหมายถึง สี่ ลูกบาศก์เมตร แต่เขา ให้หาจำนวน หน่วยที่ใช้ออกมาเป็นลิตร เพราะฉะนั้น สี่ ลูกบาศก์เมตรทำให้เป็นลิตรก็แค่เอาคูณด้วย หนึ่งพัน เพราะนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งก็จะต้องเป็น สี่ คูณ หนึ่งพัน ก็จะออกมาก็คือ สี่พัน ลิตร แต่อย่างไรก็ตาม เวลามาคำนวณค่าน้ำประปาจากตาราง เรายังคงใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นในเคสนี้ น้ำที่เราใช้ไป เราใช้น้ำไป สี่ ลูกบาศก์เมตร นั้นจากตารางก็คือตกอยู่ในขั้นที่หนึ่ง ก็แปลว่าเราคำนวณแค่หนึ่งขั้นเท่านั้น หนึ่งขั้นก็คือขั้นที่หนึ่ง เราใช้น้ำ ไป สี่ ลูกบาศก์เมตรก็คูณด้วย สิบจุดสอง เพราะฉะนั้น ค่าน้ำประปาจากตารางของเราก็จะออกมาอยู่ที่ สี่สิบจุดแปด นั่นก็คือเป็นคำตอบในข้อที่สองก็คือ สี่สิบจุดแปด ในขั้นที่สามให้หาภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นก็จะคำนวณได้จาก เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับค่าน้ำที่คำนวณได้จากตารางก็คือ สี่สิบจุดแปด แล้วบวกกับค่าบริการก็คือ สามสิบ บาท เพราะฉะนั้นบวกตัวเลขในวงเล็บก็จะได้ เจ็ดสิบจุดแปด และมาคำนวณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณ เจ็ด หารด้วยร้อยก็จะออกมาอยู่ที่ สี่จุดเก้าห้าหก เวลาที่จะตอบก็ตอบแค่สองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะตอบอยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า หลังจากนั้นจำนวนค่าน้ำที่เราต้องจ่ายก็คือเอา เจ็ดสิบจุดแปด มาบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่ม สี่จุดเก้าห้า ก็คือ สี่ เจ็ดสิบจุดแปด บวก สี่จุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายค่าน้ำก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเอง ส่วนในตัวอย่างที่สี่นั้นก็ลองให้ทุกคนพอสวิดีโอและไปคำนวณเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นค่อยมาตรวจคำตอบกับคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งในที่นี้ก็จะให้คำตอบไว้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ลองไปฝึกคำนวณดู โดยคำตอบก็จะออกมาเป็นข้อที่หนึ่งก็คือ ห้าพัน ลิตร แต่เวลาไปคำนวณค่าน้ำประปาอย่าลืมนะคะว่าเวลาไปคำนวณในตารางเราต้องทำเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะนั้นในข้อที่สองก็จะตอบ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่สามภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ด และคำตอบค่าไฟฟ้า เอ้ย ค่าน้ำประปาที่ต้องจ่ายก็คือ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด บาท สำหรับเนื้อหาที่เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณแบบขั้นบันได ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปา ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณแบบขั้นบันไดหรือแบบอัตราอัตราก้าวหน้าทั้งสิ้น